เที่ยงนี้คุณนายอ้อจะทำแกงฮังเลให้กิน แต่ขอเมาส์หน่อยนะ เมื่อวานไปตลาดมา แม่ค้าขายลูกชิ้นชมว่าทรงผมใหม่นางสวย นางก็ไม่บ้ายอหรอกซื้อลูกชิ้นเข้ามา 5 โล ซื้อมาให้ใครกินก่อน อ่ะ มาดูวิธีทำกันดีกว่า ขั้นตอนแรกก็หั่นหมูสามชั้น จากนั้นก็มาตำเครื่องแกง ซึ่งประกอบไปด้วยพริกแห้ง 2 ชนิด ชนิดละ 7 เม็ด หอมแดง 3 หัว กระเทียม 15 กีบ ตะไคร้ซอย 1 ช้อนโต๊ะ ข่าซอย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา กะปิหยาบครึ่งช้อนโต๊ะ ตำให้ละเอียด แล้วก็นำเครื่องแกงที่ได้มาหมักใส่หมูสามชั้น หมักรวมกับสับปะรด 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ทิ้งไว้ราวๆ 1 ชั่วโมง จากนั้นก็ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่หมูที่หมักไว้ลงไป เดี๋ยวนะ นี่ทักคุณนายอ้อว่าลืมถอนขนหมูเปล่า นางบอกอย่าเรียกว่าลืม เรียกว่าธรรมชาติ เออ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมของแท้ จากนั้นก็ใส่น้ำไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียก 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ทัพพี คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ใส่กระเทียม 10 กีบ ขิงซอยครึ่งถ้วย ถั่วลิสงคั่ว 2 ช้อนโต๊ะ เคี่ยวต่อจนหมูเปื่อยได้ที่ก็เรียบร้อย หอมมาก รสชาติก็เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ แล้วก็